Backstreet Rookie อี พี ที่ สิบสาม ยอนจูกลับมาหาพระเอกที่ร้านและบอกว่าจะทำให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่พระเอกไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่เธอพูด ยอนจูจึงบอกว่าที่พระเอกต้องลาออกจากสำนักงานใหญ่ เป็นเพราะรับผิดชอบแทนเธอ ดังนั้นเธอจะทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม ให้โอกาสที่พระเอกพลาดไป เธอจะเอาคืนให้เองนางเอกแอบได้ยินสิ่งที่ยอนจูพูดกับพระเอกด้วย แต่แล้วพระเอกก็บอกกับยอนจูว่าเรื่องมันเป็นอดีตไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาชดใช้ให้กับเขาหรอก และถึงทำทุกอย่างที่พูดก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ พระเอกไม่ใจอ่อนกับยอนจู และบอกเธอว่าถ้าไม่มีธุระอะไรอีก ต่อไปก็ไม่จำเป็นต้องมาหาเขา เมื่อพระเอกเข้าไปในร้านก็พบว่านางเอกทำเป็นงอนเขา ถามอะไรเธอก็ไม่ตอบ แล้วเธอก็รีบกลับบ้านไป เมื่อกลับถึงบ้านนางเอกก็โคตรหงุดหงิดที่เห็นพระเอกเจอแฟนเก่า แล้วยอนจูก็ดูเหมือนมาง้อเขาด้วย ต่อมาพระเอกจึงลองให้ดันซิก ยืนร้องเพลงตรงที่เขายืนคุยกับยอนจู แล้วตัวเองเข้าไปนั่งในร้าน ทดลองดูว่าได้ยินอะไรหรือเปล่า สรุปว่าได้ยินชัดแจ๋วเลย พระเอกจึงรู้ว่านางเอกต้องได้ยินทุกอย่างที่ยอนจูพูดกับเขาแน่นอน พระเอกเลยแอบเครียด กลัวนางเอกจะเข้าใจผิด ต่อมายอนจูคุยกับท่านประธาน พูดถึงเรื่องโปรเจกต์โกสตาร์ ยี่สิบห้า ที่ทำให้ยอดขายของบริษัทนั้นดีขึ้น และผลตอบรับดีมาก ส่วนหนึ่งก็มาจากความช่วยเหลือของพระเอกจากร้านของเขา นอกจากนี้ยังบอกว่าพระเอกคือคนที่เคยช่วยเหลือท่านประธานทำ ซี พี ไอ กับท่านประธานเมื่อสามปีก่อน ท่านประธานอยากตอบแทนพระเอก ยอนจูจึงเสนอกับท่านประธานว่าหากอยากตอบแทนเขาบ้าง เธอจะช่วยนัดเขาให้มาเจอกับท่านประธาน ต่อมานางเอกมาที่บริษัทฝึกไอดอลที่น้องนางเอกอยู่ เพื่อบอกความจริงว่าเธอเป็นพี่สาวของอึนบยอน แต่ยังไม่ทันได้บอกน้องก็มารีบห้ามเอาไว้ และระหว่างที่ทั้งคู่คุยกัน ก็โดนนักข่าวแอบถ่ายรูปไว้ด้วย นักข่าวจึงเข้าใจว่าชีฮกคอยช่วยเหลืออึนบยอน เพราะเป็นน้องสาวของแฟนนั่นเอง ต่อมาพวกแก๊งสาวแสบมาหาอึนบยอน เพื่อหวังข่มขู่เอาเงินนางเอกจึงได้บอกให้น้องกลับเข้าบริษัทไปก่อน ส่วนตัวเธอนั้นจะไปเคลียร์เรื่องนี้กับพวกนั้นนางเอกยังหาเงินมาให้พวกนั้นไม่ได้ เธอไม่อยากใช้กำลังเพื่อสร้างปัญหาอีกต่อไป จึงได้ยอมให้พวกนั้นกระทืบ นักข่าวที่ตามดูนางเอกอยู่จึงได้ถ่ายรูปไปด้วย หัวหน้าแบร์ได้รับคำสั่งจากยอนจูให้มาช่วยพูด เกลี้ยกล่อมให้พระเอกนั้นไปกินข้าวกับท่านประธาน เมื่อเขามาที่ร้านบอกเรื่องนี้กับพระเอก พระเอกก็ไม่สนใจจะไป เลยบอกว่าจะขอคิดดูก่อน แต่แม่ที่ได้ยินเขาก็คะยั้นคะยอ ขอให้พระเอกไปให้ได้ และบอกว่าจะเกลี้ยกล่อมลูกเอง นางเอกโทรหาเพื่อนให้มาช่วย โดยเธอไม่ยอมไปโรงพยาบาล เพื่อนจึงได้พามาที่ร้านของพระเอก และขอให้พระเอกนั้นช่วยดูแลเธอด้วย พระเอกทำแผลให้กับนางเอก เกลี้ยกล่อมให้นางเอกไปโรงพยาบาล แต่นางเอกก็ไม่ไป นางเอกเอาแต่ร้องไห้ที่เธอดูแลน้องไม่ดี และโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองทั้งหมด จึงทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พร้อมทั้งขอบคุณพระเอกที่คอยช่วยเหลือเธอ ทั้งให้ทำงานที่ร้านและให้พักที่บ้านด้วย พระเอกก็กอดปลอบใจนางเอก กึมบีบังเอิญเจอกับดานซิก แต่ทั้งคู่ก็ยังทำใจไม่ได้ ผิดหวังที่คนที่คุยด้วยไม่ได้เป็นเหมือนที่คิดเอาไว้ จึงยังคงเกลียดขี้หน้ากันเหมือนเดิม วันต่อมาแม่ก็มาบอกให้พระเอกรีบไปทานข้าวกับท่านประธานที่สำนักงานใหญ่ นางเอกรู้เข้าก็แอบคิดมาก เพราะยอนจูต้องไปด้วยแน่ๆ เมื่อพระเอกมากินข้าวกับท่านประธาน ท่านประธานก็ให้ของขวัญเขาและขอบคุณเรื่องเมื่อสามปีก่อนด้วย รวมถึงเรื่องที่ทำให้บริษัทมีชื่อเสียงขึ้นจากโปรเจกต์โกสตาร์ ยี่สิบ สิบห้า จากการสนับสนุนของยอนจูและเห็นในวิสัยทัศน์และความสามารถของพระเอกท่านประธานจึงเห็นด้วยที่จะให้พระเอกนั้นเป็นตัวแทนหัวหน้าร้านสะดวกซื้อเมื่อกลับมาถึงร้านนางเอกก็คอยเช็คว่าพระเอกนั้นใส่น้ำหอมไปหรือเปล่าแล้วก็กำชับว่าต่อไปนี้พระเอกต้องตัวติดกับเธอตลอดเลยนะเข้าใจไหมแหมแอบหวานกันซะเหมือนกับคบกันเลยแต่พอแม่มาพระเอกก็รีบผลักนางเอกออกไปเพื่อไม่ให้แม่เห็นความหวานของทั้งคู่แล้วก็รีบแกล้งใช้ให้เธอทำงานแม่เลยดุพระเอกใหญ่ว่าจะไปใช้นางเอกมากเกินไปแล้วนะเพราะเห็นนางเอกนั้นยังเจ็บแผลอยู่แล้วก็รีบลากนางเอกให้ไปอ่านหนังสือที่บ้านทันทีเพื่อเตรียมสอบพระเอกกับนางเอกก็เลยอดอยู่ใกล้ชิดกันยอนจูมาหาพระเอกที่ร้านและบอกเรื่องที่ท่านประธานนั้นจะแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าร้านสะดวกซื้อที่สำนักงานใหญ่แต่พระเอกก็ปฏิเสธและบอกว่าเขายังเปิดร้านไม่ถึงปีให้เป็นตัวแทนคงไม่เหมาะสมยอนจูจึงบอกว่าเธออยากขอโทษที่เคยผิดหวังในตัวพระเอกที่ลาออกจากสำนักงานใหญ่ก่อนหน้านี้และเธออยากรับผิดชอบเพราะเธอเป็นต้นเหตุแต่พระเอกก็ยืนกรานไม่รับและขอให้ยอนจูนั้นรีบกลับไปเถอะเพราะไม่อยากให้นางเอกเข้าใจผิดยอนจูเลยไปหาแม่ของพระเอกเล่าเรื่องที่พระเอกจะได้เป็นตัวแทนร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศซึ่งนั่งเป็นที่ปรึกษาในสำนักงานใหญ่ทำงานเหมือนผู้บริหารและนอกจากนี้แม่ก็บอกว่าจะได้เงินเดือนถึงร้อยล้านวอนด้วยใช่ไหมยอนจูก็บอกว่าก็คงได้ประมาณนั้นเมื่อแม่ได้ยินแบบนี้ก็อยากให้พระเอกไปทำงานเลยบอกว่าจะคุยกับพระเอกดูก่อนนางเอกเดินออกมาจากบ้านพอดีก็ได้เจอกับยอนจูนางเอกเลยบอกว่าถ้าคุณเสร็จธุระแล้วก็รีบกลับไปเถอะยอนจูก็บอกว่าเธอรีบกลับแน่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงสองสาวเชิดเชิดสะบัดบ๊อบใส่กันต่อมานางเอกมาเจอตำรวจอยู่ที่ร้านเพราะพวกเขามาขอกล้องวงจรปิดจากทางร้านเพื่อจะจับพวก stalker แถวนี้พวกแก๊งสามสาวมาเห็นเขาคิดว่านางเอกกำลังแจ้งความจับพวกเธอพวกสาวแสบโกรธมากจึงเอารูปและคลิปเก่าๆของอึนบยอนน้องนางเอกเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตทันทีข่าวของอึนบยอนนั้นสร้างความเสียหายแก่บริษัทไอดอลเป็นอย่างมากจนเธอถูกเรียกไปพบและคนดูแลก็โทรไปหาแม่ของเธอจึงได้รู้ว่าอึนบยอนนั้นให้คนอื่นปลอมเป็นแม่นักข่าวที่ตามเรื่องนางเอกกับจีฮุกอยู่รู้สึกเสียดายที่มีคนชิงปล่อยข่าวพวกนี้ไปซะก่อนเธอจึงเขียนแก้ข่าวปล่อยข่าวไปว่าจีฮุกกับอึนบยอนนั้นไม่ใช่แฟนกันแต่ที่เขาดูแลเธอเพราะเป็นแฟนของพี่สาวอึนบยอนต่างหากและปล่อยภาพที่แอบถ่ายนางเอกกับจีฮุกออกไปด้วยเมื่อจีฮุกเห็นข่าวก็รู้สึกเป็นห่วงนางเอกแต่ก็ถูกผู้จัดการส่วนตัวห้ามเอาไว้ไม่ให้ไปพบเธอแล้วก็ขู่ว่าถ้าจีฮุกไปพบนางเอกเขาจะถูกตัดขาดจากบริษัทพวกแก๊งสาวแสบยังปล่อยคลิปที่นางเอกนั้นเคยกระทืบพวกเขาลงอินเทอร์เน็ตด้วยเมื่อมีนักเรียนมาซื้อของที่ร้านเห็นเขาก็พากันกลัวนางเอกที่เคยเป็นอันธพาลและพานไม่มาซื้อของที่ร้านกันอีกนางเอกรีบเช็คข่าวดูจึงรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ได้แต่เสียใจที่ตัวเองนั้นทำให้น้องต้องเจอเรื่องแบบนี้กำลังทำให้อนาคตของน้องพังพระเอกเห็นคลิปนางเอกจึงได้รีบมาที่ร้านและเห็นนางเอกไปแอบร้องไห้อยู่หลังร้านพระเอกเข้าไปปลอบใจเธอและเข้าใจดีว่าคลิปพวกนั้นนางเอกไม่ได้เป็นอันธพาลแต่เป็นคนที่เข้าไปสั่งสอนพวกนั้นมากกว่านางเอกรีบเล่าว่าคลิปพวกนั้นเพราะน้องเธอและกึมบีโดนจับไป เธอจึงได้เข้าไปช่วยเหลือ และเสียใจที่น้องและพระเอกมาเสียชื่อเสียงไปเพราะเธอ เธอควรแจ้งตำรวจแต่กลับไม่แจ้ง การตัดสินใจทำทุกอย่างของเธอด้วยตัวเองทำให้เรื่องพังหมด พระเอกก็บอกว่าเขาเข้าใจทุกอย่างว่าอึนบยอนก็ไม่ใช่นักเลงและนางเอกกับจีฮุกก็เป็นแค่เพื่อนกัน และบอกว่าเรื่องทุกอย่างยังแก้ไขได้ ความจริงใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุด บอกให้นางเอกนั้นเผชิญหน้าอย่างตรงไปตรงมา อย่าหนีความจริงอีก และเขาจะอยู่เคียงข้างเธอเอง พร้อมเข้าไปกอดปลอบใจนางเอก นางเอกคิดถึงคำพูดของพระเอกที่บอกว่าอย่าหนีปัญหา หรือหลบซ่อนอีก เธอจึงตัดสินใจไปจัดการพวกนั้นด้วยตัวเอง แล้วพวกนั้นนางเอกก็โดนอัดไปสเละทุกคน นางเอกเอาโทรศัพท์จากพวกแก๊งสาวแสบมาได้ แล้วก็เอาไปให้นักข่าว ขอให้นักข่าวเขียนข่าวตามจริงด้วย หลังจากนั้นนางเอกมาขอโทษผู้ดูแลของอึนบยอนที่ทำให้บริษัทเสียหาย แต่อึนบยอนนั้นหนีออกไปแล้วนางเอกจึงไปตามตัวน้อง และเจอน้องอยู่ที่ดาดฟ้าที่ที่พวกเธอนั้นมากันประจำ อึนบยอนขอโทษเกี่ยวกับทุกเรื่องที่เธอทำลงไปก่อนหน้านี้ แต่นางเอกก็บอกว่าน้องไม่ผิด เธอผิดเอง อึนบยอนร้องไห้พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น และบอกว่าเพราะพ่อไม่อยู่ถึงได้เป็นแบบนี้นางเอกก็ปลอบใจน้อง ทั้งคู่ร้องไห้ด้วยกันและผลัดกันขอโทษ จีฮุกไปเยี่ยมสุสานพ่อนางเอกและนัดนักข่าวไปที่นั่นด้วย แล้วก็บอกว่าพ่อของนางเอกนั้นเป็นอาจารย์ของเขา ถ้าไม่มีพ่อนางเอกคงไม่มีเขาอย่างทุกวันนี้ เขาจึงอยากตอบแทนบุญคุณด้วยการดูแลนางเอกและน้องสาวของเธอนางเอกและน้องต้องโตมาอย่างลำบากเพราะไม่มีพ่อ จีฮุกยังบอกว่าเขาอยากเป็นแฟนนางเอกเหมือนกัน ตามที่เป็นข่าว แต่คนที่นางเอกชอบกลับไม่ใช่เขานางเอกและอึนบยอนมาที่บ้านของแม่พระเอก เธอรู้สึกอึดอัดใจไม่อยากขอความช่วยเหลือ แต่ก็เจอแม่ที่กลับมาพอดี แม่จึงชวนเข้าไปในบ้าน บอกว่ารู้ความจริงทุกอย่างจากพระเอกหมดแล้ว แม่ยังเลี้ยงข้าวทั้งคู่ บอกให้กินเยอะๆด้วย แล้วก็สอนนางเอกเรื่องการใช้ชีวิต บอกว่าถ้าทำอะไรผิดต่อไปนี้ก็ต้องขอให้คนเขายกโทษให้ ต้องรู้จักสำนึกผิด และรู้ว่านางเอกลำบากขนาดนี้ เพราะน้องแน่ๆ แม่เห็นใจทั้งคู่จึงให้พักอยู่ด้วยกัน นักข่าวเอาโทรศัพท์ที่ได้จากนางเอกมาเปิดดู ก็พบความจริงทุกอย่าง เห็นว่าพวกแก๊งสาวแสบนั้นถ่ายรูปและคลิปเอาไว้ โดยข่มขู่น้องนางเอกมาตลอด และยังได้รู้ว่าพ่อของนางเอกเป็นคนดีมากๆ และต้องเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ ในการเป็นพลเมืองดีช่วยจับคนร้าย นักข่าวจึงได้เขียนแก้ข่าวให้ทั้งหมด และโทรไปบอกนางเอกว่าเธอเขียนทุกอย่างตามความจริงแล้วนางเอกกับน้องก็ดีใจมากที่เรื่องราวต่างๆได้รับการแก้ไขไปได้ด้วยดีนางเอกเอาเรื่องนี้ไปบอกพระเอกด้วยความดีใจเพราะรู้ว่าเขาต้องเป็นห่วงเธออยู่แน่ๆพระเอกก็จะต่อว่านางเอกที่หายตัวไปเพราะเขาเป็นห่วงเธอนางเอกก็บอกว่ากอดเธออย่างเดียวก็พอตอนนี้กอดเสร็จพระเอกก็ดุเธอแต่ก็ชมนางเอกว่าเธอเก่งมากเหมือนพ่อของเธอเลยนางเอกเลยรู้ว่าพระเอกรู้จักพ่อของเธอด้วยพระเอกก็บอกว่ารู้จักสิเพราะพ่อนางเอกเป็นคนดีมากและเขาก็อยากเป็นคนดีแบบนั้นเขาเคยเรียนเทควันโดกับพ่อนางเอกด้วยนางเอกเลยถามว่าตอนเรียนมีเรื่องอะไรประทับใจเป็นพิเศษบ้างไหมพระเอกก็บอกว่ามีสิแล้วก็คิดถึงตอนช่วยเหลือเด็กคนนึงเอาไว้แต่ก็ไม่ได้เล่าให้นางเอกฟังแล้วนางเอกก็ขอให้พระเอกรับทำงานที่สำนักงานใหญ่เพราะรู้ว่าเป็นความฝันของเขาและเธอจะดูแลร้านเองเพราะพระเอกเชื่อมั่นในตัวเธอเธอก็จะเชื่อในตัวพระเอกเหมือนกันแม้จะแอบกลัวเรื่องแฟนเก่าของพระเอกแต่ก็จะเชื่อใจ และรู้ว่าพระเอกจะทำผลงานออกมาได้ดีแน่ๆ พระเอกมาที่สำนักงานใหญ่และรับตำแหน่งที่ปรึกษาตัวแทนร้านสะดวกซื้อกล่าวแนะนำตัวเองอย่างจริงใจและขอให้ทุกคนนั้นสนับสนุนเขาด้วยจีฮุกมาหานางเอกที่ร้านเขาเป็นห่วงเธอแต่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนางเอกก็บอกว่าจีฮุกช่วยเธอไว้มากเพราะเขาไปนัดเจอนักข่าวปัญหาเลยผ่านพ้นไปได้นางเอกได้ข่าวว่าจีฮุกจะไปโกอินเตอร์ที่ฮอลลีวูดจึงขอให้เขาไปสิเพราะเธออยากมีเพื่อนเป็นซุปเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดจะได้เอาไปอวดคนอื่นได้จีฮุกก็รับปากนางเอกว่าจะตั้งใจทำงานเพื่อให้นางเอกได้อวดเพื่อนๆจีฮุกลานางเอกเพราะต้องรีบไปเก็บของนางเอกเข้าไปกอดลาจีฮุกขอให้เขาสู้ๆและบอกขอบคุณเขาที่อยู่เป็นเพื่อนข้างๆเธอมาตลอดจีฮุกก็ขอบคุณที่นางเอกเป็นเพื่อนเขาจีฮุกเดินจากไปพร้อมคิดในใจว่าสำหรับเขาแล้วการได้เป็นแค่เพื่อนของนางเอกก็ดีเกินพอแล้วพระเอกมาซื้อดอกไม้แล้วก็ตั้งใจเอาไปให้นางเอกมอบดอกทิวลิปสีแดงให้กับเธอนางเอกก็ดีใจมากแล้วพระเอกก็พยายามจะรวบรวมความกล้าเข้าไปสารภาพรักกับนางเอก